หนึ่งตัว
ไม่ค่อยเห็นในมองมันนี่ได้ ฝนบ่ตกมันดัด บ่ค่อยจะลง ตัวเห็นไหม
เอาเข้าไปเอาเลย โอ้สามตัวต้นนี้
อืม
นี่ หยิบเอาเลย ระวังมันหล่นนะน่ะ ข้างบนน่ะตัวหนึ่ง นั่น ไหนอ๋อ นี่ หนึ่งตัว
ได้หนึ่งตัวบอก
ได้หนึ่งตัว เอาไฟมาส่องสิคะ เอาแม่ น่ะ ตัว
เรา
เอาไฟ
เบิ่งไหมนะ
เนี่ย
อืม
เอาใส่เนี่ย นี่ไง
อืม ตัวหนึ่ง
ไปเลย ตาดีเนาะ
เอ้า มันไม่ลงเลยอ่ะ
แห้ง
หัวไออ๋อ
ๆไหน มา
เออนั่น
แน่ หล่นแล้ว
ใส่ระบัดนี่
เห็นไหม
นี่ไง ใส่นะ เออ
เออล่ะ หนึ่งตัว
เออ ตัวนี้มันลงไวตัวนี้ ลงไหม
อ๋อลงสิ เนี่ย ตึบ <laughs> แน่ ถึงเหรอมาเอาไม่ถึงยาย
ไม่ถึง ไม่ถึงนะเดี๋ยว
เตี้ยได้ตอนเด็กๆไม่ได้กินนม นั่นแหละ
อืม
ขอ จับหน่อยเสื้อ อะไร
นี่ไง
เออ นี่ไง ตะลึดตึ๊ดตึ๊ดตะลึดตึ๊ดตึ๊ด
โอ้ยหล่นแล้วนะอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่
เอาไฟส่องดูสิเห็นไหม
ไหนมันตรงไหนอ่ะ ไม่เห็นละ
เห็นบ่ ไม่เห็นก็ไว้ให้มัน
เออ
เพาะพันธุ์
เดี๋ยว
ไฟส่องที่แน่หล่นแล้วยาย
โน่นโน่นโน่น หล่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
เอาไฟส่องพื้นก่อน
ว้ายหล่นแล้วนะ
หล่นแล้ว
เออ โอ
อ้าวเห็นอี้กเห็นอีก
มันสิบิน หากกไม้ ฮัลลาให้ลา
โน่นเห็นไหมนั่นน่ะ
เออ
สีแดงๆน่ะนั่นแหละ เห็นบ่ไฟกระแยงทำไม
ใช่ล่ะเอาน่ะ
กระลึบ
ลงไหมล่ะ
เออ เอากระลึบกึบกึบกระลึบกึบกึบ
โอ้ยไม่ลง
เอามือจับเอาเลย
มดแดง
เออระวัง
ระวังได้หมดแดง
สูงก็กระลึบกึบกึบ เอออ่านหล่นเห็นไหม
โอ้ ไปล่ะ
เห็นบอ
แน่ตัวหนึ่ง
อ่ะสองตัวเออเห็นบ่
ไปล่ะ
ยังไง
โอ้ สาม แต่มันอยู่ใน โอ้ย หล่นแล้วตัวอยู่ในนะคุณนาย
หล่นก็ดูในพื้นดิ สูงเนาะ หนึ่งตัว เทรวมกันสิ ตรงนั้นเดี๋ยวไม่รวมเหรอ
เออ ตรงนั้นของเรา
อ๋อ ไหนดูซิ ไหนดูซิ ชิมเหรอ
นี่
ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยอ่ะ อ่ะ เทเลย เออ โอ้ ได้หลายอยู่ดี
เอาเท
โอ้ สวย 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 สวยมากเลยอ่ะ โอ้ ได้เยอะอยู่ อ่ะ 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 ได้เยอะอยู่นั่นดี เอาเทลง
นี่ เอา เอา
ระวังมันบิน ระวังมันบิน
ไปทางใดแล้วกว่าสิได้
จะไปหาไฟ
ไปแล้ว
เอาเทลง เทลง เร็วๆ นั่นแหละ โอ้
สอง
ตัวใหญ่ดิ
โอ้ แค่นี้ก็หรูแล้ว
นี่ เนื้อ
ตัวใหญ่
ไข่ด้วยนั่นน่ะ ไปดูซิตัวใหญ่อ่ะ
โอ้ บิน
เอาออก ออก ออก เอาปิด ปิด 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 ใช้ระเบิดนู้นบัดนี้เอาใบไม้ออกละ ฮันดี ได้ตั้งหลายพุ้นน่ะ ว้าว
เมื่อวานเมื่อก่อนน้ำ
อุ้ย บิน
ไปอีกแล้ว นี่ผลงานวันนี้แมงกินูนของเรา
ฝนตกแล้วแดดน่ะ เรามาเลยฝนตกแฮงน่ะ
นี่วันนี้ 8 เมษา 2565 ก้านแมงกินูน ขนาดบ่ค่อยหมานได้นี่เนาะ ฝนบ่ตกเนาะ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะท่านผู้ชม
นี่ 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 แมงกินูนเก็บอยู่ในไฟนี่แบบนี้